ฟุตบอลไทยและเวียดนามเป็นคู่แข่งที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานและเข้มข้น โดยไม่ใช่เพียงการแข่งขันในสนามเท่านั้นแต่ยังรวมถึงแฟนบอลและวัฒนธรรม ด้วยสำหรับผู้ชมของ Thailand Goal Update นี่คือการวิเคราะห์อย่างละเอียดเกี่ยวกับการแข่งขันความรู้สึกของแฟนบอล และไฮไลท์สำคัญสำคัญของเกมที่ทำให้คู่แข่งนี้เป็นที่จดจำ การแข่งขันระหว่างไทยและเวียดนามเริ่มตั้งแต่ช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เมื่อทั้งสองทีมเริ่มครองความโดดเด่นในฟุตบอลเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไทยมีความแข็งแกร่งโดยรวมในขณะที่เวียดนามเริ่มพัฒนาในช่วงปี สองพัน เกมหลายๆ นัดจึงกลายเป็นการแข่งขันที่ดุเดือดและไม่สามารถคาดเดาได้ทำให้แฟนบอลทั้งสองประเทศมีอารมณ์ร่วมอย่างเต็มที่ การแข่งขันที่น่าจดจำครั้งแรกเกิดขึ้นในศึก เอฟ แชมเปี้ยนชิพเมื่อไทยเอาชนะเวียดนามไป สองถึงหนึ่ง แม้จะเป็นผลการแข่งขันเพียง สองถึงหนึ่ง แต่สำหรับแฟนบอลแล้ว ถือเป็นชัยชนะทางใจของชาติสภาพบรรยากาศในสนามเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและเสียงเชียร์จากแฟนไทย Thailand Goal Update ได้เก็บภาพและบรรยากาศของแฟนบอลที่เข้มข้นนี้ไว้ทั้งหมด สิ่งสำคัญคือการแข่งขันนี้ไม่ได้อยู่ที่ประตูหรือคะแนนเพียงอย่างเดียว แต่รวมถึงกลยุทธ์และการจัดทีมด้วยโค้ชของไทยมักเน้นแนวรุก และการบุกในขณะที่เวียดนามมีรูปแบบการเล่นที่มีระเบียบ และเน้นโต้กลับทำให้การแข่งขันทุกเกมมีความตื่นเต้นและคาดเดาไม่ได้ ผู้เล่นที่สำคัญในแต่ละทีมได้สร้างช่วงเวลาที่น่าจดจำในหลาย ๆ เกมสำหรับทีมไทย เช่น ชนาธิป สรงกระสินธ์ ธีราทรบุญมาทัน และธีรศิลป์แดงดาทำประตูและแอสซิสต์สำคัญ ส่วนทีมเวียดนาม เช่นเหงียนกวางไฮเลและเหงียนกงวิน ก็มีผลงานที่น่าประทับใจเช่นกัน ทำให้แฟนบอลทั้งสองฝ่ายต้องจับตามองอย่างใกล้ชิด Thailand Goal Update ได้วิเคราะห์รูปแบบการเล่นและผลกระทบของผู้เล่นต่อเกมอย่างละเอียด เพื่อให้ผู้ชมเข้าใจความสำคัญของแต่ละช่วงเวลา แฟนบอลมีบทบาทสำคัญต่อการแข่งขันนี้ สภาพบรรยากาศในสนามที่เต็มไปด้วยเสียงเชียร์ ธงชาติและการร่วมมือกันทำให้เกมเต็มไปด้วยพลัง Thailand Goal Update ได้นำเสนอปฏิกิริยาของแฟนๆ ทั้งก่อนระหว่างและหลังการแข่งขัน เพื่อให้ผู้ชมได้สัมผัสอารมณ์จริงๆของแฟนบอล การแข่งขันนี้ไม่เพียงจำกัดอยู่ที่ทีมชาติชุดใหญ่ แต่รวมถึงทีมเยาวชน ยู สิบหก ยู สิบเก้า และ ยู ยี่สิบสาม ด้วยการแข่งขันเยาวชนยังคงมีความดุเดือด และช่วยสร้างรากฐานสำหรับอนาคตของการแข่งขัน Thailand Goal Update ได้วิเคราะห์ความสามารถของผู้เล่นเยาวชน และแนวโน้มของทีมในอนาคต ตัวอย่างการแข่งขันที่เป็นไฮไลท์คือศึกแชมเปี้ยนชิพปี สองพันสิบแปด ที่ไทย เอาชนะเวียดนามในการยิงจุดโทษเกมนี้เป็นการเดินทางที่ตื่นเต้นสำหรับแฟนบอลทุกคน Thailand Goal Update ได้นำเสนอไฮไลท์นาทีต่อนาที และปฏิกิริยาของผู้เล่นหลังการแข่งขัน ทำให้ผู้ชมรู้สึกเหมือนอยู่ในสนาม ฟุตบอลไทยและเวียดนามถือเป็นคู่แข่งขันที่มีประวัติยาวนานและดุเดือดคู่แข่งขันนี้ไม่ได้จำกัดเพียงในสนามแต่ยังสะท้อนถึงวัฒนธรรมและความภูมิใจของแฟนบอลทั้งสองประเทศสำหรับผู้ชมของ Thailand Goal Update นี่คือการเล่าเรื่องราวการแข่งขันความเข้มข้นของเกม และความรู้สึกของแฟนบอลที่อยู่เบื้องหลังการแข่งขัน การแข่งขันระหว่างไทยและเวียดนามเริ่มต้นตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เมื่อทั้งสองทีมเริ่มมีบทบาทสำคัญในฟุตบอลเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไทยเป็นทีมที่แข็งแกร่งและมีประสบการณ์สูง ส่วนเวียดนามเริ่มพัฒนาอย่างต่อเนื่องในช่วงปี สองพัน การแข่งขันทุกครั้งจึงเต็มไปด้วยความเข้มข้นและไม่สามารถคาดเดาได้ทำให้แฟนบอลทั้งสองประเทศมีความตื่นเต้นและมีอารมณ์ร่วมอย่างมาก หนึ่งในแมตช์ที่น่าจดจำครั้งแรกเกิดขึ้นในศึกแชมเปี้ยนชิพเมื่อไทยเอาชนะเวียดนามไป สองถึงหนึ่ง ผลการแข่งขันนี้ไม่ใช่เพียงคะแนนบนกระดานแต่สำหรับแฟนบอลถือเป็นชัยชนะทางใจของชาติเสียงเชียร์จากแฟนไทยเต็มสนามและบรรยากาศเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและความภาคภูมิใจ Thailand Goal Day ได้เก็บภาพบรรยากาศและปฏิกิริยาของแฟนบอลไว้ทั้งหมด สิ่งสำคัญของการแข่งขันนี้ไม่ได้อยู่ที่ประตูหรือคะแนนเพียงอย่างเดียวแต่รวมถึงกลยุทธ์และการจัดทีมด้วยโค้ชของไทยมักใช้รูปแบบการเล่นเชิงรุกและโจมตี ส่วนเวียดนามเน้นเกมรับที่มีระเบียบและโต้กลับได้อย่างมีประสิทธิภาพ การที่ทั้งสองทีมมีสไตล์แตกต่างกันทำให้การแข่งขันทุกเกมน่าตื่นเต้นและไม่สามารถคาดเดาพลับได้ ผู้เล่นสำคัญในแต่ละทีมสร้างช่วงเวลาที่น่าจดจำให้กับแฟนบอลไทยและเวียดนามสำหรับทีมไทย เช่น ชนาธิปสงกระสินธีราทรบุญมาทัน และธีรศิลป์แดงดามีทั้งประตูสำคัญและแอสซิสต์ที่ช่วยให้ทีมเอาชนะส่วนทีมเวียดนามเหงียนกวางไฮและเหงียนกงวิน ก็มีผลงานที่น่าประทับใจ Thailand Goal Update ได้วิเคราะห์ผลงานของผู้เล่นแต่ละคน เพื่อให้ผู้ชมเข้าใจถึงความสำคัญของแต่ละช่วงเวลาในเกม แฟนบอลมีบทบาทสำคัญต่อการแข่งขันนี้ สภาพบรรยากาศในสนามเต็มไปด้วยเสียงเชียร์ธงชาติ และการร่วมมือกันทำให้เกมเต็มไปด้วยพลัง Thailand Goal Update ได้นำเสนอปฏิกิริยาของแฟนบอลทั้งก่อนระหว่างและหลังการแข่งขัน เพื่อให้ผู้ชมได้สัมผัสอารมณ์จริงๆของแฟนบอล การแข่งขันระหว่างไทยและเวียดนามไม่จำกัดเฉพาะทีมชาติชุดใหญ่ แต่รวมถึงทีมเยาวชน ยู สิบหก ยู สิบเก้า และ ยู ยี่สิบสาม ด้วยการแข่งขันเยาวชนยังคงมีความดุเดือด และช่วยสร้างหลักฐานสำหรับอนาคตของการแข่งขัน Thailand Goal Update ได้วิเคราะห์ความสามารถของผู้เล่นเยาวชน และแนวโน้มของทีมในอนาคต การแข่งขันที่โดดเด่นอีกครั้งคือศึกแชมเปี้ยนชิพปี สองพันสิบแปด ที่ไทย เอาชนะเวียดนามในการยิงจุดโทษเกมนี้ถือเป็นการเดินทางที่ตื่นเต้นสำหรับแฟนบอลทุกคน Thailand Goal Update ได้นำเสนอไฮไลท์นาทีต่อนาที และปฏิกิริยาของผู้เล่นหลังการแข่งขัน ทำให้ผู้ชมรู้สึกเหมือนอยู่ในสนาม ไทยและเวียดนามต่างก็มีผู้เล่นดาวรุ่งและดาวเด่นที่สร้างความประทับใจในทุกแมตช์ ชนาธิป สรงกระสินธ์และธีราทรบุญมาทันของไทยทำให้เกมมีความเร็วและน่าตื่นเต้นขณะที่เหงียนกวางไฮของเวียดนามสามารถสร้างโอกาสและเปลี่ยนเกมได้ Thailand Goal Update ได้อธิบายสไตล์การเล่นและความสามารถของผู้เล่นแต่ละคน เพื่อให้ผู้ชมเข้าใจความสำคัญของการแข่งขัน แฟนบอลไทยและเวียดนามมีความกระตือรือร้น และมีอารมณ์ร่วมสูงการแข่งขันไม่ได้จบเพียงที่สนามแต่ยังขยายไปสู่โซเชียลมีเดีย ทำให้แฟนบอลสามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นแสดงความคิดเห็น และวิเคราะห์การแข่งขันได้ Thailand Goal Update นำเสนอทั้ง fan reaction และความเห็นของแฟนบอลเพื่อสร้างความเชื่อมโยงกับผู้ชม การแข่งขันระหว่างไทยและเวียดนามยังมีผลต่อวัฒนธรรม และเศรษฐกิจเล็กๆ เช่น การท่องเที่ยวการรายงานข่าว และการขายสินค้าที่เกี่ยวข้องกับฟุตบอลทั้งหมดนี้ทำให้แฟนบอลรู้สึกมีส่วนร่วม Thailand Goal Update นำเสนอวิดีโอที่ให้ผู้ชมได้สัมผัสบรรยากาศจริงในสนามและกิจกรรมแฟนคลับ